เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจเมเจนะครับ โอเคค่ะ
Okay.
ขอโทษที่ผมหายไปไปตั้งสัปดาห์ก่อนนะครับ เพราะช่วงเปิดเทอมเนี่ย ก็คุณก็รู้งานก็เยอะนี่นี่นั่นนะครับ งานการบ้านเยอะ โอ้ย แต่วันนี้ผมหยุดนะครับ ก็มีเวลามาอัดคลิปนะครับ แล้วผมเนี่ยได้โทรศัพท์ใหม่นั่นน่ะผมแค่อัดคลิปหนึ่งคลิปเลยนะเนี่ยโทรศัพท์ใหม่โอเค อันนี้ผมทั้งปรับภาพชัดนู่นชัดนี่ทำมันชัดแม่งหมดเลย เอาง่ายๆนะครับ ชัดเกือบทุกอย่างเลย โอเค เอาละเดี๋ยวก่อนนะครับรู้จังผมเนี่ยได้เตรียมทุกอย่างพร้อมไว้อย่างเพราะว่าถ้าผิดพลาดเนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อยอัดไม่หมด โอเค ตามนั้นเอาละสำหรับการต่อสู้ก็ พี วี พี นะครับแล้วผมเพิ่งขึ้นวิวสิบแปดนะครับ สังเกตที่ดาวได้เลยครับขณะผมปรับแสงขนาดนี้ โอเคงั้นก็รับชมรับฟังกันเลยครับ อืมไอคนที่เวลยี่เวลสิบเจ็ดเนี่ยโหดเหลือเกินเอาละเหมือนเดิมนะครับ ใส่เพลงแทน เพราะว่าทุกคนก็ชอบผมใส่เพลงไงล่ะอ่ะอ่ะอ่ะตอนนั้นพวกเราก็คือถนนสี่สิบอ่าถนนแบบนี้ก็ศูนย์สี่นะครับ เจอคนรัสเซียเวลสิบเจ็ดแต่นี่ผมยังเวลสิบเจ็ดนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ขึ้นเวลสิบแปดไงล่ะ อ่ากราฟิกสวยขึ้นนะครับ ทุกคนชอบคนอัดอัตวอลกราฟิกสวยใช่ไหมจัดให้เลยปานกลางปรับแสงเงานะครับ ให้มันสวยๆนิดนึงนิดหนึ่งก็บ้าแล้วสวยเหลือเกินแต่นี่ก็ทหารราบวางไฟฟ้า เหมือนเดิมครับ ชั้นสองให้เร็วที่สุด ก็เก็บทรัพยากรนะครับ เก็บทรัพยากรทั่วแมปนะครับ ปรับแสงเงาแบบทั้งปานกลางนั้นเนี่ยเพราะยูทูบเบอร์อัตบอยอีกคนอื่นเขาก็ปรับแสงเงาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผมปรับอ่าแสงสว่างให้มันชัดขึ้นนะครับท่านผู้ชมเอ๋ย <laughs> อ่าศัตรูมันมาแล้วครับ โอเค โอ้ my god ชัดนั้นเนี่ย ปรับภาพปานกลางทั้งปานกลางทั้งเงา โอ้สุดยอดเจริญพร เจริญพรเลยทีเดียว <laughs> อ่าโอเค ตัวที่มีอะไร โอ้ ชั้นหนึ่งอยู่เลย ปลอดภัยสร้างบังเกอร์งั้นเหรอแต่ผมสอนเรียนก่อนไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคอ่าแล้วโอ้ทหารราบนี้หรือไม่ได้แต่ผมไม่ค่อยได้อัพทหารราบผมมาเท่าไหร่นี่ มันก็เลยแบบยิงไม่ค่อยแรงเนาะ โอ้โห ยิงไม่เข้าเลยนั่นน่ะ โอเคลงพาหนะ ชั้นหนึ่งเหมือนเดิม ผมสร้างเรือแล้วนั่นเนี่ย <laughs> นี่มันจะมี easy ที่ไหนได้ easy ตรงไหน ผมมีดาวฟิเนียมครับ <laughs> ผมไม่เปิดเผยหน้าตา เพราะว่าถ้าเปิดเผยหน้าตาเนี่ยมันก็ทำให้ผมขนลุกนี่ เชื่อผมเถอะ ผม ผมบังตาไว้ก็แล้วกัน เพราะว่าหน้าขนลุกเหลือเกิน <laughs> นี่อะไรเอ่ย ดูไม่ออกนะครับ อ๋อ จะสอดสอดแนมไหมนะสอดแนมผม โอเค สอดแนมผมไม่เรือ โอเค แต่ผมสร้างเรือลาดตระเวนไว้แล้ว ไอ้อันนี้สร้างอะไรวะ อืม ดูไม่ออกครับ เพราะยังไม่ขึ้นเลย โอ้โห จะบุกเร็วนะเนี่ยถามจริง แต่จะคิดจะบุกเร็วครับ เพราะว่าอืมคุณก็รู้ผมมีหอสอดแนมกับรถลาดตระเวนไว้ดักไว้แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ามันใช้สอดแนมอย่างเดียวครับ โอเค ผมก็มีเรือลาดตระเวนแล้วจะกลัวอะไร อ่า โอเค ทุกอย่างเป็นไป เป็นไปได้ตามดีนะครับ โอเค ผมปรับคุณภาพ เอช ดี เจ็ดร้อย พี โอ้โห สุดยอดเจริญพรญาติโยมเลยทีเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า ชั้นสองลงอากาศยาน ไอ้หมอนี่จะเอาเครื่องบินชัดมาก ชัดมากจะเอาเครื่องบินนะครับ แต่ผมขึ้นชั้นสาม ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ชั้นสามขึ้นชั้นสามนี่ก็ชั้นสองอยู่เลย ได้เปรียบอยู่ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีบูสต์ทองครับ เพราะว่าใช้บ่อยเนาะ <laughs> โอเค ตั้งอันนี้เสร็จแล้วงั้นหรือจัดไป อืมจะทำอะไรจะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าไอ้เนี่ยบูสต์ทองนะเห็นไหมครับ โอ้โห บังเกอร์บูสต์ทองยิงไกลมากเลยทีเดียว ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำให้ผมไม่ชอบบังเกอร์นะครับ เพราะมันยิงแรงนี่ เอ้ย นิดเดียว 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 โอ้โห เอ้ย เกือบทำลายได้ เอ้ย อ้าย เกือบได้ เกือบได้ โอเค จัดไป อ่า โอเค ขึ้นชั้นสามนะครับ มานี่ก็ยังมีลงอากาศยาน ลงพาหนะ โอเค ปลอดภัยอยู่ ไม่ต้องห่วงครับ คุณก็รู้ระยะ ผมอัพระยะการมองเห็นทหารราบมาไงเหรอ ฮ่าเลยทีเดียว รถต่อต้านอากาศยาน แล้วก็ jungle นะครับ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวชั้นสอง โอเค ยังไม่ชั้นสามเลย ผมก็ว่าอยู่ โอเค รีบ เอาหอบ เอาไปสอนแนนะครับ ชั้นหนึ่ง ชั้น ชั้น ชั้นหนึ่งอยู่เหมือนเดิม อ้าวไปชั้นสาม โอเค แต่ผมชั้นสามก่อนมันถือว่าได้เปรียบอยู่ โอ้โห มันเอา เอาเฮลิคอปเตอร์ สอดแนมครับ มันเอาฮอเฮลิคอปเตอร์ ไซโคลนครับ อืม ไม่เจอมานานแล้วเฮลิคอปเตอร์ มันเอาไว้สำหรับตรวจจับทหารราบในป่า เชื่อผมเถอะ เล่นฝ่ายต่อ ผมเล่นสายสาพันธ์มาแล้ว ตรวจจับได้ดีมากเลย ไซโคนครับ เฮ้เฮ้โอ้ไม่นะ โอ้ เรียบร้อยเจอโดดจับ แต่ทำไมผมไม่ชอบใช่ที่ผมไม่ชอบฮอนนะครับ ยิงแรงเนาะมันเป็นเสมือนบังเกอร์บินได้นะเชื่อผมเถอะเกาะทั้งถึกทั้งยิงแรง แรงเท่าบังเกอร์อีกต่างหาก ชั้นสามแล้วโอเค กินคิดดูอ่ะฮอเนี่ยมันถึกเหมือนกับเธออัพดันนี่ถึกเท่าบังเกอร์ชั้นหนึ่งเลยนะโอ้โหเป็นเสมือนบังเกอร์บินได้ very good เลย โอเค ถ้าเกิดผมจะอัดคลิปผมจะปรับแสงเงาให้มันชัดๆแล้วก็ให้มันสวยขึ้นไงล่ะ เอาละผมจะเอา ทานาบิจี jungle รถต่อต้านอากาศยานผสมกันนะครับปนกัน คือยุทธหารบีจีต่อต้านรถถังที่ดีมาก ยี่สิบคูณสิบไปนะครับ คลิปสั้นๆนะครับแต่ว่าก็เดือดนะครับอย่าดูถูกเดือดจริงๆเดือดจริงๆ โอ้โหเดือดจริงๆนะครับอย่าดูถูกเอ๋ย <laughs> อย่าดูถูกทีเดียว เอาละมีรถต่อต้านอากาศยานมีทหาร อาร์ พี จี แล้วก็โอเครถต่อต้านอากาศยานเยอะๆเลยเพราะว่าผมไม่ผมไว้ใจทางอากาศไม่ได้ อ่ามีฮอนะครับแต่สุดท้ายก็โดนสอยนะครับเจอรถต่อต้านอากาศยานสอย อ่ะอ่าโอเควันนี้ทหาร อาร์ พี จี ผมจะ rush มันครับแบบบุกเร็วเนี่ยยังไม่เกินสิบนาทีก็บุกแล้ว แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับนั่นคืออะไรรู้ไหม อ่า มันคิดฉลาดมากเลยครับเอาแต่ทหารราบ โอ้โห สิ่งที่ผมเกลียดพวกที่ใช้แต่ทหารราบครับผมเกลียดพวกที่แบบเอาทหารราบปนกันเนี่ยคนก็รู้ว่าฝ่ายต่อสหพันธ์เนี่ยทหารราบมันยิงแรงทั้งถึกทั้งยิงแรงมัน โอ พี เหลือเกิน โอ้ my god โอ้โห my god โอ้ my พระเจ้าช่วยโอ้พระเจ้าเลยทีเดียวโอเค ไงดีครับผมจะรีบทำความเสียหายเท่าที่ผมทำได้มันฉลาดเนาะ ฉลาดเหลือเกินเนี่ย ฉลาดฉลาดฉลาด โอเคอีกอย่างครับคลิปนี้เนี่ยผมขอใส่ชื่อผู้เล่นครับใครอยากไปท้าหนึ่งกับเขาไปท้าได้เลยครับ <laughs> ใส่ชื่อเลยทีเดียวโอ้ my god เยอะไปไหนเนี่ย โอ้โหแบบนี้คิดว่าผมสู้ได้หรือเปล่าไม่ได้ครับต้องถอยสิครับรออะไร อืมไม่ขนาดนี้แหลกสิครับโอเคไม่แหลกครับแต่ว่ามันเครื่องมันก็ลื่นๆครับแต่ที่ที่ไม่ลื่นก็คือว่าตัวเกมครับ โอ้ โอ้โห แฮมเมอร์ทหารราบล้วนๆโอ้ไม่โอ้พระเจ้า ถอยสิครับรออะไร ไม่ถอยก็แตกสิครับ ถอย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  โอ้โหโอ้โหมันยังไม่ไล่ตามหยุดอีกอ่า ต่อไปผมเน้นสร้างหอสไนแล้วก็ jungle นะครับ ความตึงได้เกิดขึ้นโอ้โห เยอะไปไหนเนี่ยโอ้โหใจเย็นสิใจใจเย็นๆโอ้โห ถ้าคุณมิเขาบอกไงครับถ้าคุณอัพ jungle มาดีเนี่ย jungle มันเป็นหน่วยตั้งรับครับแบบไม่ใช่แบบบุกเข้าไปเลยนะ jungle มันต้องตั้งรับเหมือนมันตั้งป้อมครับ jungle เป็นหน่วยสำหรับการตั้งรับอย่างเดียวครับไม่ใช่หน่วยลุกลานก็เป็นหน่วยลุกลุกลานได้แต่ jungle เนี่ยออกแบบมาเพื่อตั้งรับศัตรูอย่างเดียวนะ คุณก็สังคุณก็สังเกตครับทำไมฝ่ายซาต่อต้านเนี่ยมันกันแบบขนาดซุดมันถึกและยิงแรง และ jungle ตั้งรับที่ฐานมันยังสู้ได้เพราะว่า jungle เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบยิงก่อนเปิดก่อนนะครับ jungle นะ jungle เนี่ยมันมันยิงได้ไกลกว่าและมันยิงแบบรัวๆเลยครับ อ๋อมันบุกแล้วสินะจัดไป jungle ผมนี่นี่สินี่คือตัวอย่างครับ ตั้งรับตอนไหน เตรียมรับมือได้โอ้โหนี่ไงครับสังเกตนะครับ jungle เนี่ยถ้ามันตั้งรับเนี่ยเห็นไหมครับ มันถอยสิครับรออะไรโอ้โหกราฟิกใช้ได้ อ่าจะบุกต่อจะบุกต่อแล้วโอเคจัดให้ไม่ต้องห่วงครับมี jungle เยอะสร้าง jungle รัวๆเลยครับ วิธีแก้ทางผู้ที่ใช้ทหารราบนะครับ jungle ได้ jungle ก็แก้ทางได้ครับแต่สิ่งที่ผมขอแนะนำครับอย่าให้ทหารราบเข้าใกล้ jungle เด็ดขาดเพราะรัศมีระเบิด jungle เนี่ยมันก็หลูสูงนะครับ ซึ่งเราต้องตั้งรับแบบนี้ครับตั้งรับแบบนี้ถึงจะจัดการพวกที่ใช้แต่ทหารราบได้ โอ้โหจัดไป ตั้งหอปืนเนี่ยตรงนี้ครับเพราะผมไว้ใจไม่ได้โอ้โหกราฟิกโคตรใช้ได้เลยนะเนี่ยอุตส่าห์โอ้โห ทางนี้ต่อครับหอต่อต้านอากาศยาน ไว้ใจทางอากาศไม่ได้เหมือนเดิม แล้วก็ทหารราบเข้าป่าครับเพราะผมไม่รู้ว่าจะบุกทางไหนเนี่ยแต่ว่าที่นี่ก็มีประโยชน์แบบนี้ก็ดีครับป่าเยอะไงล่ะ โอ้โห ทหารวิจีก็มาทหารราบล้วนๆเลยนั่นเนี่ย เยอะจริงๆทำไมมันเยอะจริงๆอ่าแบบนี้ก็สวยสิครับอ่าผมรู้ตำแหน่งแล้ว ถ้าผมรู้ตำแหน่งเนี่ยผมตั้งรับได้ครับตั้งรับได้เมื่อไหร่ เสร็จตอนนั้นเออเอออ่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับ เรื่องนี้โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าตั้งรับก่อนเปิดเออเออเออใช้ได้ เราต้องตั้งรับตั้งรับก่อนครับอย่าเพิ่งแบบห้ามพุ่งเข้าไปห้ามชาร์จเข้าไปครับ jungle เนี่ยถ้าชาร์จเข้าไปก็ ก็ดีครับดีตรงที่ว่าสามารถทำความเสียหายต่อฐานทัพมันแต่ไม่ทำลายฐานทัพมันได้หรอก ก็ถ้าเกิดอยากทำลายฐานทัพมันก็ต้องตั้งรับก่อนครับโอเคตามนั้น อ่าหอสไนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็หอต่อต้านเสียผมป้องกันทางอากาศได้แล้ว เออแล้วตะเวนไปสอดแนมตรงรัตะเวนตรงนี้แล้วรัตะเวนตรงนี้เพราะว่าทางนี้บุกได้แค่สองทางครับซึ่ง ผมก็มีผมมีเสียวครับมีเสียวไม่ใช่ว่ามีเสียวนะครับ โอ้โหระหว่างที่ผมหายไปเนี่ยอัพลงผลิตทรัพยากรอัพเกรดความเร็วการผลิตทรัพยากรแล้วก็อัพ ซี พี มาด้วยเยี่ยมไปเลย ช่วงนี้อ้ายไม่ค่อยได้หรือไม่เล่นอัตโมเท่าไหร่เลยก็แบบมาอัด ที่เวลาผมมีเวลาว่างครับโอเค ยังไงผมก็แบบถ้ามีถ้าแบบเอ่อที่ผมอาจจะใส่เพลงอย่างเดียวก็ได้เฮ้ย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  อ่ะอย่าตามอย่าตามมันคือกับดักมันคือกับดัก เฮ้ยเฮ้ยยะ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วมีแขกไม่รับเชิญนี่นะ ตรงนั้นบุกโอ้โหโอ้โหเยอะอยู่เยอะอยู่ นี่คือสายทำให้ผมเกียรติทหารราบฝ่ายสมาพันธ์ครับยิงแรงโคตรๆแฮมเมอร์ก็เหมือนกัน คล่องแคล่วมากเลย โอ้โหอือหือ เอ้ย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 เฮ้ยจะบุกทางไหนเนี่ย ต่อไปผมก็ขึ้นชั้นสี่นะครับทั้งฉี่แม่งเลยอ้าพอเรือตะเวนบุกนะครับเอ้ยไปสอดแนมนะครับ ที่ที่ผมก็เจอคือว่าไอ้หมอนี่มันจะเอาแต่รถสะเทือนนะสะเทือนบกด้วยเออเฮ้อจะตุ๋ยหลังบ้านผมงั้นเหรอใครบอกให้ตุ๋ย โอ้ไม่โฮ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 แล้วมีการแล้วมีแขกกำลังขึ้นชั้นสี่นี่มา แล้วมีแขกกำลังขึ้นชั้นสี่นี่มาโอ้จะบุกทางนี้งั้นหรือจัดไป มีแขกกำลังขึ้นชั้นสี่งั้นหรือ โอ้ ก็มาดีครับใครห้ามเปิดก่อนเลยเนี่ยครับตั้ง jungle ต้องรอ jungle ตั้งรับก่อนถ้าตั้งรับเมื่อไหร่เรียบร้อยตอนนั้นเออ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  นี่ไงครับฮ่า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 โอ้โหถอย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 อ้าวถอยถอยถอยเห็นไหมครับมันกลัว jungle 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 โอ้โห jungle ยิงแรงนั้นเนี่ยทั้งหอสแนยิงคนละหนึ่งนัดก็ปิ้งเปี้ยงแตกแล้ว โอเคขึ้นชั้นสี่ต่อนะครับ ต่อไปผมจะเอารถควันนะครับใครๆก็รู้รถรถคันนี้อย่างดี โอ้โหรีไปปุ๊บก็แปลกใจโอ้โห jungle คอมเมนต์ jungle นะครับอ๋อคือบิสอดแนมงั้นเหรอ โอเคไม่แตกอีกต่างหากโอเครอบนี้จะโอเคแตกแล้ว ต้องใส่ผมต้องอัพระบบป้องกันทางอากาศแล้วเนี่ย อัพจริงๆครับถ้าไม่อัพก็เจอเครื่องบินสอยเอ๊ะเจอเครื่องบินดักเออตุ๋ยเออคำว่าตุ๋ยแม่งเลย ผมจะสอยเครื่องบินให้ร่วงเลย โอ้สร้างแต่เรือสะเทือนนะสะเทือนบกจะมันจะบุกฐานทัพวัดต่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้หมอนี่มันใช้เงินเป็นไหมเนี่ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าใช้เงินให้เกิดประโยชน์มันรีบขึ้นชั้นห้าเพื่อที่จะเอาโอกาสงั้นเหรอจัดให้ จัดให้จัดให้ จัดให้นะครับขึ้นชั้นห้าเร็วขนาดนี้หรือเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ โอเคสร้าง jungle เยอะๆรัวๆแล้วก็ลดควันนะครับ อ่ารีบบุกนะครับเพราะผมไม่อยากโดนอ้วกอากาศไงเลย โอเค สวยสวยสวยไปไปไป go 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 อ่าผมเจอทหารราบมันแล้วนะครับอยู่ตรงนี้หมดงั้นเหรือ โอเคจัดไปนะครับเตรียมตัวบุกได้ ด้วยคำสั่งของฉันตั้งรับตรงนี้แล้วก็เตรียม boost ทองเปิดศึกก่อนรถควันนำหน้าทำไมเปิดควันเรียบร้อยดักเละหมดสิครับรออะไรฮ่าฮ่าฮ่าเละหมดเละสิครับรออะไรเละโอ้โหกระจุยกระจายเลยครับนี่นี่สิครับ <laughs> ตั้งรับก่อนเปิดนี่เออเฮ้อเขาใช้ได้ เออเฮ้อเรียบร้อยครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าใช้ทหารราบ ทหารราบใช้ได้เยอะๆในต้นเกมส่วนปลายเกมอย่าหวังกันแล้วกันอ่ะอ่ะอ่ะ jungle เปิดสิครับโอ้ฮอก็มาฮอมไร้ประโยชน์มีมีรถต่อต้านอากาศยานนี่ผมมีแค่รถต่อต้านอากาศยานแค่สองคันสองคันเอง เรียบร้อยฐานเละสิครับรออะไร jungle ยิงละนาวยิงอย่างนั้นนาวเลยครับโอ้โห โอ้โห jungle เรียบร้อย jungle ตั้ง ตั้งตัวยิงได้ งดงามสวยฮอก็มาฮอมากลัวอะไรครับ อ่ะอ่ะอ่ะสวยแบบงดงามแต่ที่ที่ผมงงก็คือว่าทำไมทหารราบมันน้อยมากๆครับแบบมันไม่เหมือนไม่สร้างเพิ่มเติมนี่ สิ่งที่ผมไม่คาดฝันก็คือ รถสะเทือนนั้นเสริมบกมันเอาตุ๋ยหลังนี่หว่า ฉลาดเกิน ฉลาดไอ้ฉลาดเอารถสะเทือนนั้นสะเทือนบกตุ๋ยหลัง โอ้โหไม่มาน้อยนะครับมาพอเยอะสมควรแต่เยอะยังไม่พอแต่มาเยอะยังไม่พอ จัดไปเอา boost นี่ผมต่อให้มันครับ boost ฟ้าให้เลยถ้าผมไม่ต่อก็ boost ทองอีกต่อ โอ้โหคุณก็รู้ jungle ตั้งตัวตอนไหนรถสะเทือนนะสะเทือนบกไม่รอด อย่าลืมอีกอย่างคุณก็รู้รถสะเทือนนะสะเทือนบกเนี่ยมันแพ้รถจอกก่อนรถจอกก็ยังแข็งแกร่งกว่าอีกอ่ะอ่ะอ่ะแต่รถจอกก็มากับระเบิดได้ก็ยังดี <laughs> โอเคเรียบร้อย จี จี ครับและผมอุตส่าห์วางกับระเบิดตรงนี้เพราะขึ้นบกเนี่ยก็เจอกับระเบิดนี่มันไม่ใช่ดีเดย์รู้ไหม <laughs> จี จี ครับชนะ ชนะฮ่าฮ่าฮ่าโอเค เรียบร้อยตายครับรออะไร ชนะ จี จี ครับ อาหาถือว่าเป็นคนรัสเซียที่พอโหสมควรครับแต่มันใช้เงินไม่เป็น <laughs> ชีวิตเปลี่ยนเพราะใช้เงินไม่เป็นเอออ่าฮ่าฮ่าฮ่ามันแทนที่บุกผมตั้งแต่แรกแต่ไม่ยอมบุกมันชอบแต่มันจะอู้เอาโอกาสงั้นหรือบอกให้สร้าง เอาละคลิปนี้ขอไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามผมด้วยอ่ะอ่ะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับเจอกันเย้